สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะได้ มาแนะนำทุกท่านนะครับในการ เล่าถึงมวลสารที่ไปที่มาของ นะครับมวลสารเด็ดๆของพระสังกัจจายน์เงินล้านหลวงพ่อโสตสิริธัมโมแห่งวัดเขาหินโค้งนะครับจังหวัดจันทบุรี ในกองบุญนะครับ เท หล่อพระประธานหน้าตัก99นิ้วนะครับในกองบุญพระป่าสามัคคีกองละ500บาทจำนวน999กองด้วยกันนะครับใน1กอง500นะครับที่ท่านร่วมจารึกบุญมาก็จะได้จารึกชื่อไว้ในแผ่นทองเหลืองนะครับจารึกชื่อไว้เป็นบุญจารึกนามสกุลไว้ในองค์พระหน้าตัก99นิ้วและท่านยังได้รับพระสังกัจจายน์นะครับซึ่งเป็น เนื้อพิเศษนะครับจัดสร้าง999องค์แจกท่าน1องค์ด้วยกันไปเป็นของประจำตระกูลประจำบ้านนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้ง นะครับมวลสารเด็ดๆวันนี้เราจะมาเล่าถึงนะครับมวลสารอันสำคัญสำคัญนะครับนี่คือผงพุทธคุณนะครับซึ่งได้มานะครับจากหลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินนะครับเป็นผงแป้งพุทธคุณเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับหลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินนั้นได้เมตตานะครับให้มานะครับนี่เป็นดอกมะลินะครับซึ่งเรานำมาจากวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อทันใจนะครับในการแก้บนได้เงินล้านและในการแก้บนของคนที่มีความโชคดีนำดอกมะลิไปถวายแก้บนหลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่เราได้นำมารวมไว้เป็นผงพุทธคุณให้ทุกท่านได้รวยเงินล้านสมปรารถนานะครับสีผึ้งหลวงปู่ทองสุขรัชเมโทเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับได้รับมอบจากนะครับคุณนิพนธ์และอาจารย์พี่วันชัยนะครับซึ่งเก็บไว้ สะสมไว้นานพอสมควรนะครับนี่เป็นสีผึ้งที่หายากนะครับผมได้ขอพี่วันชัยมาเป็นสีผึ้งหลวงปู่ทองสุขรัฐเมโทนะครับแห่งวัดหนองค้อของเรานี่เป็นข้าวเปลือก5เศรษฐี ข้าวเปลือกของพระเดชพระคุณพระอาจารย์นุวัฒน์อนุชาโตนะครับของพระอาจารย์นุวัฒน์วัดทางเรือจังหวัดอ่างทองนะครับในพิธี5เศรษฐีวิธีการพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลรุ่น5เศรษฐีซึ่งเป็นข้าวเปลือกข้าวเปลือกนั้นเป็นตัวแทนของพระแม่โพธิ์ศพนะครับซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าใครนำวัตถุมงคลชุดนี้ไปใช้ก็จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะเต็มไปด้วยพุทธคุณนะครับและก็ยังมีชานหมากและก็ใบพลูซึ่งเราได้รับจากพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่นะครับพระรามหลวงซึ่งท่านได้เมตตาดับเทียนชัยในงานหลวงพ่อเชยวัดกระเฉดจังหวัดระยองนะครับท่านได้เมตตาให้ทั้งชานหมากแล้วก็ให้ทั้งใบพลูนะครับซึ่งดับเทียนชัยนะครับเพื่อดับสัพพทุกข์ดับสัพพโศกดับสัพพโรคและก็ดับสัพพภัยสัพพเคราะห์อันตรายจะมารายหายสิ้นไปนี่เป็นรกช้าง นะครับรกช้างนะครับและหางช้างรกช้างนี้นะครับช้างนั้นจะตั้งครรภ์อยู่ประมาณ22เดือนหรือว่าเกือบ2ปีด้วยกันในขณะที่ช้างตั้งครรภ์นั้นมีอาหารการกินซึ่งได้รับสารอาหารมากมายจากในตัวให้เปรียบเสมือนรกช้างนี้ก็จะได้ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองโชคลาภสักการะเข้ามาสู่ตัวเรานะอยู่ดีๆก็จะมีคนนำเงินมาให้นำทรัพย์สินเงินตาโชคลาภสักการะทั้งหลายมาให้มีการคุ้มครองป้องกันเสมือนรกช้างนั้นได้คุ้มครองป้องกันตัวลูกของช้างก็ให้เปรียบเสมือนว่ามีสิ่งคอยป้องกันพยานอันตรายไม่ให้เข้ามาถึงตัวเราอานุภาพแห่งหางช้างหางช้างมีอานุภาพปัดเป่าขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาใกล้ตัวเราสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาราศีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีครบในวัตถุมงคลนะนอกจากนั้นเรายังได้รับสไนนะสไนของเป็นภาชนะหนึ่งชนิดที่ใช้ เป็นของสำคัญในการที่เป่านะเรียกช้างนะให้มารวมพลนะเพราะฉะนั้นเราจะหมายถึงซึ่งนี้หลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมนะจังหวัดโคราชได้เมตตาลงยันจานยันอักขระเลขยันให้อย่างดีนะครับเพื่อมาใช้ในการนำไปเผาเพื่อให้เป็น ผงเถ้าสีดำเพื่อจะนำไปสร้างพระใบลานซึ่งอยู่ในชุดพิเศษชุดกรรมการ168ชุดนะครับในชุดละ 2,500 เนี่ยจะนำผงสไนนี้นำไป เผานะครับเป็นผงสีดำเพื่อจะไปเป่า ไปรวมให้เป็นวัตถุมงคลที่ เข้มขังนะครับการเป่าสไนนี้จะทำให้รวมพลช้างก็เปรียบเสมือนว่าสไนนี้เป็นผงแล้วจะรวมโชคลาภสักการะเงินทองทั้งหลายนั้นรวมมาสู่ตัวของเราสู่ตัวของท่านผู้ที่นำวัตถุมงคลนำไปใช้นะครับก็ยังมีผงจินดามณีนะครับซึ่งผงจินดามณีนี้เป็นของพระอาจารย์ประสิทธิ์วัดกัลยาณีทรงธรรมนะครับซึ่งมอบให้นะครับมากับคุณอนุชานะครับจากคัมภีร์นิวได้มอบไว้นะครับยังมีผงกระเบื้องนะครับเป็นผงกระเบื้องวิหารของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเรื่องเมตตามหานิยมเรื่องการทำมาค้าขายมหาโภคทรัพย์ไม่มีนะเกจิองค์ไหนเกินจากหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราพึ่งบารมีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับด้วย ผงของ วิหารนะครับเป็นผงกระเบื้องนะวิหารอันนี้สีผึ้งนะครับหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วสีผึ้งนะพระลักษณ์หน้าทองนะครับเป็นสีผึ้งที่เป็นเมตตามหานิยมซึ่งผมใช้อยู่ประจำนะครับนำมาใส่นะเพื่อเป็นเมตตามหานิยมอันนี้ผงลูกอมหลวงปู่ทิมนะครับซึ่ง ทางด้านของท่านอาจารย์นุชาได้รับมาจากพระอาจารย์สนั่นนะครับวัดกลางราชครูอ่างทองนะครับยังมีผงดินเจ็ดป่าช้านะก็ยังมีผงสามพรายซึ่งเป็นผงยอดนิยมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อโสตสิริธรรมโมนะครับวันนี้นะครับในการร่วมบุญของพระสังกัจจายน์นะครับนะ ด้านหลังเป็นยันสามพรายนะครับส่วนด้านหน้านั้นเป็นพระสังกัจจายน์มหาโภคทรัพย์นะครับหากท่านใดมีความประสงค์จะร่วมบุญในการ เทหล่อพระประธานพระอุโบสถนะครับนอกจากจะได้บุญได้รับพระได้รับวัตถุมงคลนะครับนำไปใช้ติดเนื้อติดตัวนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับชุด กองบุญ999กองคือกองละ500นะครับได้ร่วมบริจาคทองเหลืองนะครับหรือจะเป็นชุดพิเศษชุดละ 2,500 นะครับ168 ชุดด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบารมีพระสังกัจจายน์ช่วยทุกท่านร่ำรวยโชคดีอุดมไปด้วยมหาโภคทรัพย์นะครับในนามของพระสังกัจจายน์และบารมีหลวงพ่อโสตให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีอุดมสมบูรณ์พูนผลทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ